สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับผมนะครับกับช่องนายหัวล้าน channel นะครับผม วันนี้ ซื้อของเยอะนะครับก็เลยต้องเอารถไป ตลาดดีกว่าเนาะ เดินไปคงจะไม่ไหวนะเพื่อนๆเพราะว่า ของเยอะถ้า นั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์มาก็เกรงใจเขาเนาะมันของมันเยอะเกินไป ก็เอารถไปดีกว่าเนาะไปไม่พูดเยอะละสายละ ไปตลาดกันดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดเนาะ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะฮะก็เดินทางมาถึงโลตัสใหญ่แล้วนะครับ ไปเราไม่พูดเยอะแล้วไปเดินตลาดกันดีกว่าเพื่อนๆไป
เดี๋ยววันนี้สวยไม่ไปเดียวแล้ว เดียวไหนไม่ได้เจอแต่เช้าเลยเปิดมาก็กินมาแล้วอ่ะ ไปแล้วจะไหวจะไหวแล้ว
เป็นเท่าห้าร้อยห้าสิบเนาะอ่า
ขนมด้วยทำไมหนูเนี่ย เอ๊ะที่ฉันบอกไปสี่ตะกร้าห้าตะกร้านี่มันคืออะไรอ่ะ
อ่ะกลับไปที่รถกันดีกว่าเพื่อนรถจอดอยู่โลตัสเนาะ ไปกันครับ ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงรถกันแล้วนะครับรถจอดอยู่ตรงลานโลตัสเนาะ ก็วันนี้ซื้อของเยอะ เยอะมาก โอเคไปกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะ ไปขึ้นรถกัน ครับเพื่อนๆก็วันนี้ ผมก็ถ่ายให้ในตลาดให้เพื่อนๆได้ดูพอควรนะฮะพอสมควร ไม่เยอะไม่น้อยนะครับผม ก็ เมื่อคืนนี้ ยอมรับว่าลูกค้าโอเคเลยนะฮะแต่มาดึกนิดนึง พอลูกค้าลุกขึ้นไปปั๊บเก็บร้านเสร็จปั๊บฝนก็กระหน่ำลงมาทันทีก็ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับเมื่อคืนนี้ วันนี้ก็ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะอากาศมันครึ้มๆอยู่ โอเคเพื่อนๆไปกลับไปที่ร้านกันดีกว่าเนาะไม่พูดเยอะแล้วไม่รู้จะมีที่จอดรถหรือเปล่า ไปกลับไปร้านกัน ครับเพื่อนๆแล้วเราก็กลับมาถึงร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็อย่างผมว่าวันนี้ซื้อของเยอะ แล้วอ่าก็ เอารถยนต์ไปเองดีกว่านะครับเพื่อนๆคือถ้าเราไม่เอาไปวันนี้คือนั่งพี่วินมอเตอร์ไซค์มาก็เกรงใจเขานะ ของแพงมากเพื่อนๆที่ตลาดช่วงนี้ เงิน สองพัน บาทนี่คือ หายไปในพริบตานะฮะ ก็ยอมรับว่า ต้นทุนสูงนิดนึงช่วงนี้นะฮะเราก็ต้องทนสู้เอาโอเคเดี๋ยวขอตัวไปล้าง วัตถุดิบเพื่อที่จะทำน้ำซุปก่อนนะครับเพื่อนๆไปกันครับ ตอนนี้ร้านก็เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆเปิดพร้อมขายแล้ว ครับเพื่อนๆคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว คลิปต่อไป เดี๋ยวเราค่อยเจอกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดดูกดไลค์ ให้กับ ช่องของผมนะครับกับนายหัวล้าน channel สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ